ปล่อยแม่ลูกปล่อยแม่ มันกินแล้วกินอ่ะมึงกล่าวแนวสิไม่มึงกินกินมึงกินมากันนะ
เอ้า ฟ้า โอ้ยมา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 นั่งก่อนมานั่งก่อน
มามานั่งลูก
มานั่งก่อนมาก่อนนะ เอานั่ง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 
ฟ้า ที่ผ่านมาแม่บ่ดีเองขอให้โอกาสแม่ได้แก้ไขตัวเองเนาะลูกเนาะ
อืม
บ่เป็นหยังดอกแม่ แม่บ่ได้ผิดหยังเลย
เดี๋ยวต่อไปเนี่ยแม่สิซอยเลี้ยงดูแลฟ้า ซอยเลี้ยงหลานเป็นย่าที่ดี
อ้ายสิสัญญาต่อไปนี้สิบ่เฮ็ดให้ฟ้าเสียใจ อิหยังที่ฟ้าบ่มักอ้ายสิบ่เฮ็ดเลยอ้ายสัญญาสิช่วยเลี้ยงดูลูกเป็นอย่างดี เดี๋ยวเรากลับมาเป็นครอบครัวนำกันเนาะ
จ้า
เดี๋ยวอ้ายสิช่วยเลี้ยงลูกดีเลยอืม อืม โอ้อยู่กับแม่นะลูกนะ เดี๋ยวตอนนี้พ่อพ่อไปทำงานก่อนนะคะ อ่าเลี้ยงลูกต่อเด้อเดี๋ยวเฮ็ดงานก่อน
จ้าอ้าย ตั้งใจทำงานเด้อ
จ้าพ่อไปก่อนนะคะอืม ไปงานก่อนเด้อ
จ้า
เดี๋ยวสิฟ้าวกลับมาหา ก่อนนะคะบ๊ายบาย
อืมป้า มาแม่สิเลี้ยงหลานเองไปทำงานบ้านไป แม่สิเลี้ยงหลานให้ไปทำกับข้าวกับน้ำทำงานบ้านเด้อ แม่คิดฮอดแม่ฟ้าบ่อยู่แหมคิดฮอดฝีมือกับข้าวฟ้าแหม
จ้าแม่ เดี๋ยวฟ้าวไปเฮ็ดให้เด้อ
จ้าเดี๋ยวแม่สิเลี้ยงหลานเองจ้า
ฝากเลี้ยงหลานแหน่เด้อแม่
จ้า อืมไปฟังแท้ น่ารักจำม่ำเลยหลานยาแม่ เอ้ยน่าจะมาคือคุณย่าแท้เนาะหลานย่าแม่ เอ้ยเอ้ หลานย่าก็เป็นตาซังแท้
ฮัลโหล จ้า อยู่บ้าน ครับ จ้า เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ไปรับนะ ได้ครับจ้าเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ไปรับ ที่เดิมเนาะ จ้าจ้า จ้าเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ
นี่มันหมายความว่าจังไหนไอ้ไอ้คือว่าไอ้เลิกกับมันแล้วไล่มันหนีแล้ว ถ้ามีมันน่ะหนูบ่อยู่ดอกเด้อ
หมายความ
อันนี้มันหมายความว่าจังไดนี่ แต่ไอ้ก็บอกว่าสิฮักฟ้ากับลูกคนเดียวไง เรื่องนี้เป็นหยังนี่ ไอ้ก็เฮ็ดจังซี่
บ่รู้ล่ะไอ้เลือกมาเลยถ้ามีหนูอ่ะต้องบ่มีมันกับลูก
ปอมแปมมันมันจังสัน อ้ายกับฟ้าน่ะบ่มีความสัมพันธ์อิหยังกันแล้ว ที่เห็นฟ้ามาอยู่นำอ่ะอ้ายก็แค่เอามาใส่งานระหว่างที่ปอมแปมบ่ทันมา ของเก่าๆเน่าๆ เหม็นๆผู้ใดสิไปกิน จังใดอ่ะอ้ายก็เลือกปอมแปมอยู่แล้ว
หมามันเคยกินขี้ จังได๋มันก็กินขี้คือเก่านั่นล่ะ
หึ
อยากได้มันบ่เอาไปเลย ผู้ชายซัวๆแบบเนี้ย ฟ้าบ่เคยคิดที่สิเสียดายเลย
ปากเก่งปากดี ไป ออกจากบ้านกูไปเลย พาลูกพาต่อมึงกลับไปอยู่บ้านพ่อแม่มึงไป กูจะมีความสุข กับคนใหม่ของกู เก่าๆเน่าๆไม่มีสภาพยังมีหนามายืนต่อหน้ากูอีก ไป
แม่นสิฮ้ายสิดี สิเป็นสิตายจั่งใด ฟ้าก็บ่มีวันกลับมาเหยียบหม้องนี้อีกดอก แล้วอ้ายอะก็อย่ามายุ่งกับฟ้ากับลูกอีกนะ เพราะคลิปความชั่วของอ้ายอะ ฟ้าอัดไว้หมดแล้ว ต่อจากนี้ไปเฮา บ่มีหยังต้องติดค้างกันอีก
บ่ได้สนอยู่แล้ว จังได๋อ้ายก็บ่มีทาง เอาของเก่าที่บ่กิน กลับมาหรอกนะ ไป เสียเวลาความสุข ฟ้าวไป เสนียดจริงๆ อืมเห็นบ่ปอมแปมจังได้คือเหลือปอมแปมอยู่แล้ว
ตั้งใจทำงานนะคะ
ครับ
รักนะคะ
ครับที่สุด บ๊ายบาย
ปอมแปมคือบ่เฮ็ดแนวกินไว้ ไปไสวะ ปอมแปมมาทันเฮ็ดแนวกินบ่ลูก
บ่จ้ะแม่ เดี๋ยวหนูแต่งหน้าเสร็จหนูไปเฮ็ดให้เด้อ หนูคาแต่งหน้าอยู่
จ้าจ้าบ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวแม่ไปหากินข้างนอกก็ได้เสริมสวยไว้เป็นผู้หญิงพอชายสิได้หลงแม่สิได้อุ้มหลานไวๆ เดี๋ยวแม่ไปหากินข้างนอกก็ได้
จ้าแม่
แนวกินมันคือบ่เฮ็ดไว้ว่าปอมแปมแหม แนวกินก็บ่ฮู้จักเฮ็ดไว้เฮียนซ่านก็อืมเฮียนซ่านก็รก แนวกินก็บ่ฮู้จักเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไว้ ปอมแปมคือบ่ทำความสะอาดบ้านแน่ลูกคือปล่อยมันรกคักแท้ กับข้าวกับน้ำก็บ่ทันได้เฮ็ดติลูก
ยังจ้ะแม่ พอดีว่าหนูอะเฮ็ดเล็บบ่ทันเสร็จ เล็บหนูบ่ทันแห้งเลยอะ หนูเฮ็ดบ่ได้ดอก
โอ้ ยแม่หิวข้าวแล้วเด้ลูกไปเฮ็ดแนวกินให้แม่กินก่อนแหน่ไป
โอ๊ย หนูเฮ็ดบ่ได้ดอกแม่ เล็บหนูบ่ทันแห้งอยู่ หนูไปเฮ็ดมันก็เปื้อน อีกอย่างอะเรือนเรามันก็รกอีหลีนั่นล่ะ แม่เก็บได้บ่ เพราะว่าหนูอะ ต้องสวย
อืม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 ก็ได้ลูก
แม่ย่าหนูนี่ดีที่สุดเลยจ้า
อืม
ใจเฮ็ดงานเด้อ
ไปเฮ็ดงานก่อนเด้อ
ลืมอิหยังหรือเปล่า บ่แม่น มื้อเนี้ยมื้ออิหยังนะ แม่นสิ้นเดือนหรือเปล่า
อ๋อ อืมอ้ายบ่ลืมดอก นี่จ้า เงินเดือนเดือนนี้ของอ้ายทั้งหมดเลยเด้
จ้า ขอบคุณหลายๆอ้าย หนูอะสิเก็บไว้สำหรับอนาคตของเราสองคน
จ้า เดี๋ยวไปเฮ็ดงานก่อนเด้อ บายอยู่บ้านดีๆเด้อ หมดเลยกู
ปอมแปม นั่นแม่นหยังนั่นลูกแม่นเงินเดือนบักอ้ายบ่
แม่นจ้ะแม่ หนูอะสิเก็บไว้สร้างอนาคตของเราสองคน
เออดีเลยเอามาให้แม่นำแหน่เด้อแบ่งให้แม่นำแหน่ บักอ้ายเดือนนี้บ่คันเอาเงินให้แม่เลยเด้แม่บ่มีเงินใช้
ได้จ้า แต่ว่าแม่ต้องไปเฮ็ดกับข้าวให้หนูกินก่อน เพราะว่าหนูอะเวลาหิวอะหนูก็สิอารมณ์บ่ดี แล้วเวลาอารมณ์บ่ดีอะแม่ก็สิบ่ได้เงิน
อุ๊ยจ้าจ้าเดี๋ยวแม่ไปเฮ็ดให้เด้อลูก
จ้า
ปอมแปมกินข้าวลูก
อิหยังนี่แม่เฮ็ดอิหยังให้หนูกิน
กะทอดไข่เด้อลูก
ส่ำเนี่ยเขาบ่เอิ้นว่าแนวกินเด้ แม่คือกล้าเอาสิมาให้หนูกิน แม่บ่อยากได้แล้วติเงินนี่หึ ใจเย็นๆนะ ส่ำนี่เขาเอิ้นว่าแนวกินติ ใส่กินให้หนูบ้างกันนะ
โอ้ยา
กินมั้ง
อย่าเฮ็ดแม่ลูก อย่าเฮ็ดปล่อยแม่ลูกปล่อยแม่
กินมากันนะ หันว่ากินแล้วกินอ่ะมึงก็กล้าเอาแนวสิมาให้กูกินกิน
อย่าเฮ็ดแม่สิลูกอย่าเฮ็ดแม่แบบนี้ปล่อยแม่
มึงกินมากันนะ กินเข้าไปกินเข้าไปเนี่ย
ปล่อยแม่ ปล่อยแม่อย่าเฮ็ดมันสิบาป
โอ้เจ็บใจเย็นแม่ รู้สึกว่าคือจั่งแม่พี่อะบ่มักหนูนี่ล่ะ
เป็นหยังอ่ะ ว่าซั่น
ก็เลาอะใช้ให้หนูเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้ ใช้งานหนูเบิดมื้อบ่ให้หนูพักเลยเดะ
ป๋อมแปมน่ะเขาเฮ็ดดีกับแม่ส่ำใด แม่น่ะ หัดเฮ็ดดีกับป๋อมแปมแหน่
อีตอแหลอีปากดีกูบ่คิดเลยว่ามึงสิเป็นคนแบบนี้
คนแบบมึงอะต้องเจอคนแบบกูนี่ล่ะ
เอามา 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 เอามา
แม่อ้ายน่ะบ่มักหนู ต่อให้หนูเฮ็ดดีส่ำใดอะเลาก็บ่มัก ถ้ามีแม่อ้ายอะหนูก็อยู่บ่ได้คือกัน
เดี๋ยวเรื่องเนี่ย อ้ายจัดการเอง ออกไปจากบ้านผมซะไป
โอ้ คือเฮ็ดกับแม่จั่งซี้ลูก ลูก